โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Among Us นะครับ เออ ผมอ่ะผมจำเป็นต้องออกออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันถ่ายไม่ได้ มันถ่ายไม่ได้นะท่านผู้ชม อ่ะผมก็จำเป็นจะต้อง กดไอ้นี่เอาไว้นะครับ อ่าฮะ มันจะได้เป็นแนวนอนเนาะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นด่าน Hide and Seek อีกแล้วนะ Hide and Seek นี่แหละ เราผมผมติดมากๆเลย ว่าผมชอบเนาะ Imposter นี่ ยิ่ง Imposter นี่ยิ่งเทพครับผม ผมผม เออ บอกไว้ให้ ยิ่งเป็น Imposter นะ โอเค ซึ่งผมได้แต่งตัวเป็นนันนี่นะครับ เอ่อถ้าใครจำได้นะ เออเคยดูแบบว่าแอนิเมชันเอ่อ Among Us นะฮะ เออ นั้นคนนี้นะที่แบบว่าสีสีเขียวเข้มนะ มันแต่งชุดเป็น Imposter นะ แล้วก็ โหวตน้อง crewmate หมดเลยนะ แล้วเขาเป็นคนสุดท้ายที่โดนโหวตนะ เออ พูดง่ายๆก็เข้านะเท่านั้นแหละ ถ้าใครยังไม่ดูก็ ไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็ไม่รู้อะครับ โอเค ปัมบ้า ปัมบ้าเป็นนะ โอเคยังมันยังไม่ใช่ผม ยังบอกใช่ผมนะครับ เอา ชิบหายแล้ว เอา ตายดิแบบนี้ เอา นั้นปิดหมดเลย นั้นปิดหมดเลย เอา เพิ่งเห็นกฎแบบนี้ครับท่านผู้ชม เฮ้ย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 มาแล้วเปิดไป วิ่ง วิ่งโอ้โหไปเร็วไปเร็วนั้นมีมีกฎแบบนี้เลยเหรอครับนั่นนั่น ตาย เพิ่งรู้มีกฎแบบนี้ด้วยเอา มันเป็นไปได้ยังไงครับท่านผู้ชม โอ้ my god อะไรวันนี้ผมออกไปเข้าใหม่ดีกว่า ไม่ สวัสดีเพื่อนๆสักหน่อย ภาษาอังกฤษครับ ภาษาไทยไม่ได้ครับ ภาษาไทยสักหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ไม่รู้จักสักคนนึงเลย ไม่รู้จักสักคน เดี๋ยวสองสามสี่ห้าหกโอเค หวังว่าเขาไม่ปิดประตูอีกนะ ไม่มีแบบปิดประตูอีกนะ โอเค ไอ้น่ะ is gone เอาไม่รู้อะ เอาอะไรวะเนี่ย อ่ะโอเคปิดละ เอาปิดประตู นั่นปิดประตูเฉยเลยเอาตายตายหมดเอาตายหมด ตายหมดตายหมดแล้ว เขาเพิ่งรู้ผมมีเอาผมเพิ่ง Help me อะไรวะ กดอะไรวะมันมีปิดประตูด้วยท่านผู้ชมเพิ่งเห็น เอาอัปเดตตอนไหนแล้วอะ เพิ่งรู้ครับท่านผู้ชมเขาเขามี ว่า เวอร์ชันสามารถปิดประตูได้ด้วยนะฮะท่านผู้ชม โอ้ my god โอ้แบบนี้จะปิดประตูไม่ได้เออน่าจะไม่ต้องปิดประตูแล้วมั้งนะ <laughs> อย่าปิดประตูเถอะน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 ะ <coughs> เริ่มเริ่มเลยเหรอสิบสี่คน มันต้องเต็มสิบห้านะเพื่อน ไม่งั้นคนเออไม่งั้น impostor ฆ่าหมดนะเอาเอาไปหมดแล้วไปหมดละ <coughs> เอาสี่สามตอนหนึ่งเอาไปเลยเหรอเอาไปเอาสิบสี่คนไป อืมออกไปอีกคนหนึ่งอะไรวะ เหลือสิบสามคนแล้วครับตอนนี้ เร็วๆ เอาสองสิบสองแล้วตอนนี้ โอเคฮุเซนปารีโอเคปารีสปารีสมา เอาไม่รู้อะ <coughs> แต่ยังไม่ใช่ผมอยู่ดีโอเค รอบนี้นอนไม่ปิดประตูเนาะ เออเขาดีกว่าไม่ใช่นอน <laughs> เอ้ย ร้องคำราม นอนหิวข้าวเหรอหรือปุ่นนอนอีกแล้ว <laughs> เขาเอาเขาหิวข้าวใช่ไหม หิวข้าวหรือหิวคน บอกว่าหิวคนมากกว่านะ ไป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  <laughs> ออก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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไป โอเคครับ อ๋ออยู่ข้างล่างอยู่ห้องไฟอยู่ห้องไฟอ้าว เพื่อนแย่งเฉย โอเค ข้างล่างเปล่าวะ ผมเตรียมกดกากบาทนะถ้ามันเป็นสีแดงเนี่ย <laughs> แต่ไม่รู้วิ่งไปทันไหมนะเพราะว่า impostor วิ่งเร็วอยู่ รูดบัตรอีกอันนึงนะท่านผู้ชม ประตูว่าจะยังไม่มาโอเค ลงลงท่อลงท่อโอเค นี่ quest รูดบัตรเนี่ยเกรียนสุดแล้วนะผมว่าท่านผู้ชม ผมเห็นประจำเลยรูดบัตรไม่ได้พอรูดบัตรได้แล้วมีออดบ้าง ตายบ้าง <laughs> เกรียนโคตรเลยสวัสดีเพื่อนสวัสดีใคร ใครหรืออะไรวะคลานปะ <laughs> ไม่รู้อ่ะผมชอบเรียกสีน้ำเงินว่าคลายเอาสีฟ้าว่าคลายเนาะไม่แน่ใจว่าคลายปะยาย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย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 เออจำได้ตามหลังตามหลัง impostor impostor ไม่กัดไปมาละโอ้โหอยู่ด้านบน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 ไปละไปละไปละอันนี้น่าจะไม่ใช่อันนั้นอันนี้น่าจะไม่ใช่ตามหลัง impostor แต่ถ้าวิ่งไปจนกว่ามันจะเป็นหลัง impostor เนี่ยก็น่าจะได้แล้วแหละเพราะ impostor เออเพราะ impostor เขาไม่เห็นหลังให้ไม่หันหลังอยู่ด้านบนก่อนอยู่ด้านบนก่อน <laughs> โอเคไปเฉยโอเคเดินลงไปเอ่อสวัสดีครับอย่าเดินตามหลัง impostor นะ impostor น่าจะตอนนี้กำลังไปไหนไม่รู้ตอนนี้อ้าวแล้วก็ผมหลุดใช่ไหมหลุดไม่ใช่หลุดโอเคผมต้องรีบเดินแล้วผมต้องรีบเดินแล้วเพราะ impostor น่าจะไปไกลแล้ว <coughs> เอาทำไมหนีทำไมคลายผมจะเรียกว่าคลายแล้วกันนะ <coughs> อุ้ยโยสีน้ำตาลเอาแล้วครับดอดอดอนี่ผมต้องอยู่ตรงนี้นานๆเอาไว้นะครับท่านผู้ชม <coughs> เพราะเวลาแบบว่าพอผมต้องเดินทางนี้ใช่ไหมนะหนีวิ่งหนี impostor ก่อน <coughs> เพราะว่านี่เพราะนี่ครับท่านผู้ชม นี่พอ impostor มันได้กล้องแบบนี้นะเขาจะมองไม่เห็นเราเนี่ยฮึบเอาไม่ทันเอาแล้วมันได้ไงวะเนี่ยท่านผู้ชมครับพอแบบว่าถ้าเออพอแล้ว impostor มันได้ตรงนี้นะฮะเวลาเรายืนโอ้ยย้ายกล้องไม่ได้เออนี่ได้ละเนี่ยเวลาเราอยู่ตรงนี้ impostor เขาจะไม่เห็นนะฮะมันน่าจะเป็นที่ซ่อนที่ดีที่สุดสำหรับเรานะครับตอนนี้อย่างเช่นเราอยู่ตรงนี้เออตอนที่เออคลายอยู่ตอนตอนนี้นะฮะเออเขาจะมองไม่เห็นนะเขาจะมองเห็นตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ตรงนี้เออตรงนี้ตรงนี้นะและที่เราไปตรงนี้นะเขาน่าจะดูแล้วเขาตามมานะโอเคนะเหลือคนสุดท้ายแล้วอ่ะท่านผู้ชมเขาเก่งเกินเขาอยู่ไหนอ๋อคลายใช่ไหมคลายคลาย survival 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 ใช่คลายครับ <laughs> สีผมชอบซะด้วยครับท่านผู้ชม <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเขามาแล้ว เออเออ ดีมากใคร นั่นแหละครับไปเลยครับ ถ้าท่านผู้ชมรู้ว่าเอ่อสีน้ำเอ่อสีฟ้าเนี่ยอ่านว่าอะไรบอกผมได้นะขอบกรอบคอมเมนต์นะเออ เพราะไม่แน่ใจว่ามันชื่อว่าใครปะอ่านว่าใครปะ <laughs> อยากได้อ่ะตัวสีเขียวอ่ะ อยากได้ตัวสีเหลืองด้วยอ่ะแต่ว่ามันไม่มีสัตว์เลี้ยงที่มันเป็นลูกอ่ะนะเออมันต้องใช้เอ่อ แล้วว่าดาวสีขาวเออดาวนั้นดาว ทำไมผมชอบพูดว่านั้นจริงๆเลย น่าจะติดกับว่านั้น <laughs> เออโอเค อืม สีแดงตัวเออเคยเป็น crewmate มาก่อนแต่ว่าตอนนี้เป็น impostor แต่ก็ไม่ได้แต่งชุดอะไรนะก็เป็นตัวเปลือย <laughs> สีน้ำเงินกับสีขาวด้วยตัวเปลือยเลยแต่ว่า แต่ว่าสีน้ำเงินเนี่ยก็มีการแต่งชุดนะเป็นชุดแบบว่าผ้าพันแผลเนาะคือเขาผ้าเออเขาพันผ้าพันแผลเพราะเจ็บตอนนั้น ก็เท่ากับว่าไม่มีอะไรสีชมพูกับสีม่วงเป็นพวกเดียวกันนะเป็น impostor ด้วยกันเออก็ยังเปลือยอยู่ดี <laughs> เอ่มแต่ว่า ไม่มีใครแต่งชุดอะไรเลยแฮะ อยากดูดู ดูดูมา ไม่ก็มีคนเปลี่ยนชุดนะ <coughs> อืม <coughs> ทำไมผมไม่ค่อยได้เป็น impostor เนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการเป็น impostor นี่ทำไมยากจังเลยแต่สีเพื่อนเนี่ยง่ายง่าย ไหนเลยที่ใครดวงดีแล้วเรานี้ <laughs> ใครดวงดีวะ หรือไม่เขาอาจจะโอ้ไม่กดใครมึงเล่นเก่งซะด้วยชิบหายแล้วโอ้ยเชียเลยไปเราต้องรีบครับท่านผู้ชมรอบนี้ใครมันเล่นเก่งซะด้วยครับท่านผู้ชม อือโอเคเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย ไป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  ไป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  โอเค ห้องไฟหนึ่งห้องไฟหนึ่ง ไปครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฆ่าไปแล้วต่อหน้าฆ่าไปแล้วต่อหน้า รูดบัตรรูดบัตร ผมว่าผมเดินลงล่างดีกว่า <coughs> แล้วก็ค่อยอ้อม impostor ไปทางนู้นนะอ่าผมฉลาดนะครับ แล้วก็เดินไปทางนี้ อ้อม impostor ไปครับท่านผู้ชม <coughs> โอ้ยอย่าหลุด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 เถอะนะครับ แล้วก็ค่อยไปทำ quest ที่ห้องห้องด้านสุดตรงทางนู้นนะเป็นการอ้อม impostor ไป <coughs> ไปอะเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเคเดินตามหลัง impostor ไปนะเอ๊บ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  เน่งกับเน่ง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 กับบึ๊บลง เฮ้ยน้องโอ้โหไม่ทันกูกลับมาทำไมวะเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นชื่อสีแดงทางนี้นะผมก็คิดว่ามันมาแล้วตกลงมันขึ้นยังอยู่บนบนนั้นแฮะ <coughs> ผมว่าผมออกค่าแมปใหม่ดีกว่า เพราะว่าแบบนี้มัน เนี่ยสีฟ้ามันโอ้โหมันเอิงคลายก็ได้เอาเลือกคลายก็ได้มาอืมเขาเล่นเก่งอยู่แล้วเนาะอ้าวแล้วทำไมเป็นสีเนี่ยมีคนแย่งสีโอ้โห แล้วไม่มีสีชมพูด้วยไงในด่านในนั้นน่ะก็ไม่ได้ใส่ ก็ใส่สีอื่นมาแฮะสีที่ไม่มีใน Among Us <laughs> โอเคครับโอเคโอเค <coughs> เดี๋ยวมันก็มีนะสีขาวแต่ว่าเป็นนั่นอีกา คืออ่านท่านผู้ชมคำเตือนนะคลิปนี้ผมจะเรียกว่าน้อนไปนักมากมากสักหน่อย ไม่รู้ทำไมมาติดแต่ต่อคำว่าน้อนอีก นั้นนั้น เอามา เอา เป็นไรลาวนี่ ไปเลย เย้สีเดิม โอ้ my god หวังว่าผมน่าจะเป็น impostor มากแล้วนะ นะ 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 นะเป็น impostor มั่งดีซะ เก่งนะผม impostor เก่งนะโอ้ love ซะด้วยยิ้มด้วยยิ้มแบบฆาตกร อืม เดี๋ยวมันน่าขนลุกเกินไป <laughs> ใกล้ใกล้เลย แถมเป็น quest นรกซะด้วย ทำไมผมส่วนเออส่วนใหญ่ผม ได้แค่ quest เนี่ยเอา เอาแล้วเสร็จแล้ว What the ผมว่าตอนเอ่อตอนเริ่มต้นผมมาดูที่ห้องไฟดีกว่า อีกแล้วเหรอสีน้ำเงินห้องนี้อีกแล้วเหรอ blue น้ำ blue สีน้ำเงิน blue นะอ่าและสีฟ้าใคร เฮ้ย มึงว่าแบบนี้เลยเหรอ หวังว่ารอบนี้จะได้เป็น impostor มั่งนะ เพราะไม่ได้เป็นนานแล้ว เมื่อไหร่จะได้เป็นอ้าวหลุดลาวโอ้ย อันนี้คือเริ่มแล้วเหรอไม่กี่คนเองนะ เขาน่าจะรีบเกินไป เฮ้ย <coughs> นั่นไงแล้วก็หลุดอีกละ มันเป็นอะไรสักทีวะ มา ได้เวลาที่ผมจะต้องไปด่านอื่นบ้างแล้วแหละมา ได้เวลาแล้วมาได้เวลาแล้วครับที่ผมจะต้องไปด่านนี้ฮะอืม ด่านนี้เป็นด่านที่ผมว่าเป็นด่านที่สองนะอ้าวหายไม่มีอ่ะ ทำไมอ่ะอ้าววันนี้คนเดียวด่านเดียว สองเอ้า เดี๋ยวพอด่านนี้ขึ้นมา ไม่ค่อยไม่เริ่มไม่กี่คนแล้วนะก็น่าจะต้องด่านนี้แหละเออ แล้วมันก็ไม่ได้อีก ชีวิต โฉ ร้ายจริงๆ สีน้ำเงินแล้วกันสีผมชอบบ้างรอบนี้ <coughs> แล้วมาแต่งตัว กันดีกว่า แต่งเออแต่งตัวเป็นหน้าโกรธเลยเออ อังกฤษ โกรธครับโกรธ โกรธเดือดร้อนไม่ใช่ละโกรธร้อนแรง เออ แล้วมันติดมาเลยเหรอ เออ นี่ก็สุภาพบุรุษไปโอ้ เฮีย ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยแต่งตัวอยู่ สวัสดีเจ้าพัดลม เย็นดี เล่นเกมจะได้ไม่ต้องหัวร้อน ไม่ได้เป็น impostor สักที โอเคห้องไฟอย่างเดียวเลยครับ ไม่ โดนฆ่าเต็มๆ อ้าว ไม่ตายสิ ตั้นแกเต็มเต็ม เต็มเต็ม อีกที่ไหนโอ้ โห อีกไม่ใช่ impostor จะมาที่นี่นะ ต้องรีบไปแล้วผมรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้ว โอเค ต้องรีบไป นะให้เร็วที่สุด เดี๋ยว impostor จะมางับตูด ไม่ต้องเดินไปทางนี้แล้วก็อ้อมลงไปใช่ไหม ได้ไหมวะ ตายหรือไม่ตายหรือไม่ วิ่งมาแล้ววิ่งมุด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 ทัน ไปก่อนแล้ว เนี่ยถ้าเรายืนบริเวณนี้ ด้วย ยังอยู่อีกเหรอ ไปละ ไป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 ลงท่อไม่จุ ผมว่าผมรอให้มันมาตรงนี้ก่อนดีกว่าเหอะ มันน่าจะมีกล้องนะเออมันมีมันน่าจะมีกล้องแล้วนะครับอุ้ยยาอุ้ยสีเหลืองไปแล้ว shut up ซะด้วยชื่อว่า shut up หุบปากปิดหุบปากเลยฮะ หุบปากชื่อ ชื่อ ไปฮึบฮึบฮึบไป ด้วยความรีบทำ ไปไปไปทางนู้นทางนู้น นี่ทางนี้ทางนี้ครับทางนี้ครับ ฮึบมันมาแล้วฮึบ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 วิ่งไปแล้วครับฮึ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 บจากด้วยกับ impostor ไปตายไอ้สัส โอ้ไปแล้วเรียบร้อยครับ impostor วิ่งเร็วเกินไปไปละ โอเคก็วันเออสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับในสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไม่เล่นแล้วเกมเปรตนี่